รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้ ความมหัศจรรย์มากมายที่คอยอยู่ ความสวยงามที่คุณอาจไม่เคยได้ดู เตรียมหัวใจและไปพร้อมกันหลบจากความวุ่นวายสักวันร่วมเดินทางออกไปท่องโลกใบใหญ่ The First Ultimate. The First Ultimate. The First Ultimate.
สนับสนุนรายการโดย กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต สวัสดีครับทุกท่านกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเที่ยวกันที่ถนนเส้นสำคัญอีกเส้นหนึ่งของกรุงเทพมหานคร ที่เชื่อมโยงเศรษฐกิจที่สำคัญเข้าไว้ด้วยกัน และเป็นย่านชุมชนที่มีผู้คนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากครับ เดี๋ยวเราตามพิธีกรของเราเต้ยธโนทัยไปดูกันครับว่าถนนเส้นที่เราใช้กันเป็นประจำเส้นนี้อาจมีอะไรที่น่าสนใจซ่อนอยู่มากมายครับ
สวัสดีครับผมนายเต้ยธโนทัยเอื้ออมรรัตน์นะครับและตอนนี้นะครับผมพาทุกคนนะครับมาที่ถนนคูบอนเนี่ยนะครับผมที่วัดโฝกวงซันนะครับเห็นในภาพเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้อลังการมากข้างในเนี่ยนะฮะน่าจะมีอะไรให้ติดตามอยู่เยอะเหมือนกัน โอ้ยวันนี้ครับอากาศกำลังดีเลยตามผมนะครับเข้าไปดูข้างในวัดโฝกวงซันว่าข้างในเขามีอะไรดีกว่าครับไป
ที่เห็นอยู่ตอนนี้คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่าเราพาไปเที่ยวต่างประเทศนะครับ ถึงแม้ว่าบรรยากาศของสถานที่แห่งนี้จะทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าไปที่ไต้หวัน แต่จริงๆแล้ว วัดโฝกวงซันแห่งนี้ตั้งอยู่บนถนนคูบอน เขตคลองสามวาครับ ส่วนประวัติความเป็นมาของที่นี่จะเป็นอย่างไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราพาไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ
และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับซือฟู่นะครับผมก็คือพระภิกษุณีนั่นเองเนี่ยนะครับผมรบกวนด้วยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะขอเจริญพรค่ะโยมเต้ย
ขออนุญาตถามเลยละกัน
ค่ะ
วัดโฝกวงซันคำว่าโฝกวงซันนี่มันแปลว่าอะไรเหรอครับ
โฝกวงก็คือเป็นพุทธรังสีนะคะเป็นพุทธรังสี
อ๋อเหรอ อ๋อมีหน้าเราถึงเห็นสัญลักษณ์
สวัสดิกะ
สวัสดิกะเนาะใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะเครื่องหมายสวัสดิกะค่ะ
มันหมายความว่ามันคือพลังแห่งพุทธะอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ค่ะพุทธปกแผ่ไปทั่วโลกนะคะ
ใช่ไหมฮะ เหมาะสมกับพุทธศาสนิกชนแล้วก็คนอื่นๆทั่วไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะและคำว่าซันนะครับ
คาซันก็แปลว่าภูเขาภูเขาแห่งพุทธรังสี
วัดโฝกวงซันนี้ได้ยินว่าสร้างมา7 ปีแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะตอนที่นี่สร้างมา7
ฮะ
ปีแต่ว่าที่ทางวัดใหญ่ทางไต้หวันสร้างมา 50 กว่าปี
ครับ ฮะ อ๋อ
ค่ะ
อ๋อที่มาที่ไปของพวกเราก็คือมาจากต้นตำรับที่ไต้หวันใช่ไหมฮะ
ใช่ ที่ไต้หวันค่ะที่นั่นก็ผู้ก่อตั้งก็เป็นพระมหาเถราจารย์ซิงหวินนะคะก็มีขยายสาขาไปทั่วโลก300 กว่าสาขาพระมหาเถราจารย์ซิงหวินเนี่ยท่านก็ได้มอบหมาย
อ๋อ ครับ
ให้พระเถระซินติ้งหลวงพ่อเจ้าวาดณปัจจุบันเนี่ยมาก่อสร้างที่นี่
ฮะ ครับ
สร้างโฝกวงซันประเทศไทยแห่งนี้
ระหว่างนี้เดี๋ยวเป็นว่าเดี๋ยวเราให้ซือฟู่เนี่ย เล่าเรื่องหลายๆเรื่องไปด้วยแล้วก็พร้อมกับพาเต้ยเนี่ยเข้าไปดูข้างในหน่อยดีไหมครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้เลยครับ และตอนนี้นะครับซือฟู่นะครับก็พาพวกเรานะฮะมาอยู่ในหอพระมหาวิหารไตรลักษณ์เนี่ยนะฮะแต่ละจุดแต่ละประติมากรรม
วิหารพระไตรลักษณ์ค่ะ
มีที่มาที่ไปหรือว่าเรียกว่าอะไรพอจะบอกให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหม
อย่างองค์กลางนะคะคือพระศรีสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประติมากรรมแบบจีนนะคะ
ครับ อ๋อ
องค์ฝั่งขวามือที่ถือเจดีย์นั่นก็คือเจดีย์โอสถคือพระไภสัชยคุรุพุทธเจ้า
อ่าฮะ
หรือว่าคนไทยเนี่ยก็จะรู้ในนามว่าพระกริ่งองค์ดอกบัวถือดอกบัวเนี่ยคือองค์พระอมิตภพุทธเจ้า
ครับ อันนี้น่าจะเคยเห็นคุณบ้างอยู่
ใช่ ว่าส่วนมากคนก็แบบ จะมุ่งเน้นอยากจะไปจุติยังแดนสุขาวดีพุทธเกษตร
อ๋อ
คือฝั่งพระอมิตภพุทธเจ้าเลยค่ะ
ครับโหแล้วอย่างกำแพงอย่างเงี้ยฮะหลายองค์หลายปางมากเลยเลือกดูไม่ถูกจริงๆครับ
อันนั้นก็ที่หลายองค์หลายปางนี่ว่ามีพระพุทธเจ้าอีกหลายหมื่นหลายพันองค์นะคะไม่ใช่ว่ามีแค่องค์เดียว
ข้างล่างที่อยู่ตามแถวตรงนี้ครับก็จะมีแต่ละปางไม่เหมือนกันเลย
อันนั้นก็จะเป็น18อรหันต์ค่ะทั้งหมดที่เห็นที่อยู่ตั้งข้างบนนี่คือ 16องค์นะคะ
ฮะ ครับ
และรวมกับพระมหากัสสปะกับพระอานนท์
อย่างตรงนี้ถ้าดูแล้วน่าจะเด่นออกมาจากประติมากรรมโซนอื่นๆนี่ทำจากหินอะไรอะครับ
ค่ะ อันนี้เป็นหินหยกพม่านะคะแกะสลัก
จริงเหรอครับหยกพม่านี่ขึ้นชื่อว่าแพงที่สุดในโลกนะครับ
นะคะ ใช่ค่ะ เป็นหินหยกพม่าค่ะ
อ๋อเหรอฮะอ๋อ
ฝั่งนี้ก็คือเป็นดินแดนสุทธิไวฑูรย์โลกธาตุเป็นที่เป็นพระไภสัชคุรุพุทธเจ้าท่านปกครองอยู่ที่นี่
อ๋ออ๋ออ๋อ อันนี้คือหิ้วมาเลยเหรอครับ
เพราะว่า มาเป็นแผ่นๆค่ะมาเป็นแผ่นๆยาวๆมาแล้วก็มาประกอบที่นี่
มันเป็นแผ่นเลยใช่ไหม อ๋อ ว้าวมากแอบสัมผัสได้ถึงความยิ่งใหญ่
ค่ะ แล้วก็แค่องค์กลางนะคะแค่องค์กลางน้ำหนักก็1 ตันนะคะ
อ๋อนี่เหรอฮะ
ค่ะองค์กลางคือองค์พระไภสัชยคุรุพุทธเจ้าค่ะ
จะเห็นว่าใน นี้มันเหมือนเรื่องราวเหมือนกันนะใช่ป่ะฮะมีแบบ
ใช่ค่ะ ก็ 12 ราศีก็อยู่ในนี้ค่ะ
ขออนุญาตคือผมชอบเรื่องจีนๆมาก
ค่ะ ดู
ด้วยความที่ว่าวัดนี้นะฮะมีที่มาที่ไปมาจากไต้หวันสถาปัตยกรรมต่างๆอันนี้มาจากที่ไต้หวันหมดเลยหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่แค่เฉพาะที่ไต้หวันนะคะมีทั้งจีน
ฮะ
ลาวพม่าด้วยค่ะ
ก็คือมาจากหลากหลายที่
ใช่ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วก็มารวมที่นี่
ใช่ค่ะ
เนาะตะกี้ได้ยินว่าหินนะครับมาจากพม่า
ใช่ค่ะ
หินหยกจากพม่านะฮะ
<laughs>
แต่ละองค์อันนี้มีความสำคัญอะไรยังไงหรือเปล่าครับ
ตอนนี้ก็เป็นมหาเสนาบดียักษ์นะคะ
อ๋อ
ที่คุ้มครองทั้ง12ราศีค่ะ
หินอ่อนเนี้ยทั้งแผ่น ถ้าดูเข้าไปเนี่ยนะฮะ จากที่เต้ยยืนเนี่ยนะครับขึ้นไปเนี่ยประมาณตึก 4-5 ชั้นเนี่ย ประมาณนี้ได้เลยเนี่ยนะฮะแผ่นเนี้ยทั้งแผ่นเลย ใช้เวลาทำนานไหม
ใช้เวลาทำก็ประมาณ1ปีนะคะ
ไม้นี่แกะสลักใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะไม้แกะสลักเป็นไม้ฮิโนกิจากประเทศลาว
ชื่อเหมือนญี่ปุ่นเลย
ใช่
แต่จากประเทศลาว
จากประเทศลาว
รู้สึกแบบไม้เย็นๆมันเป็นกลิ่นสมุนไพรเย็นนะ
กิ ค่ะ ค่ะ ส่วนทางด้านซ้ายนะคะก็จะเป็น
ฮะ
ดินแดนพุทธเกษตรนะคะ
ครับ
เป็นที่พระอมิตภพุทธเจ้านั้นได้ดูวิญญาณที่ว่าเขาขอ
ดูวิญญาณดูวิญญาณ
ว่าจะไม่ไปจุติอีกแล้วก็คืออยากจะไปจุติยังแดนสุขาวดีไม่อยากมาเวียนว่ายตายเกิดหากมีคนเอ่ยพระนามของท่านแล้วก็ตั้งใจที่จะ
เอาเหรอ
ไปจุติยังแดนสุขาวดีนะคะ พระพุทธองค์เนี่ยก็คือจะมารับดวงวิญญาณเพื่อไปจุติยังดอกบัวที่ดินแดนสุขาวดี
ก็คือไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
ผมแอบเห็นข้างนอกเนี่ยเป็นรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิม
ค่ะ
ตรงนู้นเนี่ยคือเป็นที่ที่ให้คนเนี่ยเข้าไปสักการะหรือว่าอะไรยังไงหรือเปล่าครับซือฟูครับ
ใช่ค่ะทางฝั่งนู้นก็คือเป็นที่ประดิษฐานพระสุวรรณสิริอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์นะคะ
<coughs> ครับ อืม
และที่นั่นก็จะมี ข้างในเนี่ยในตัววิหารเนี่ยจะมีอีก4ปางนะคะ
อ๋อเหรอ
นั่นก็จะมีให้ญาติโยมเนี่ยเข้าไป ถวายสักการะใช่ค่ะ
กราบไหว้บูชาได้เนาะขออนุญาตให้สื่อผู้นำแล้วกันครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้เลยครับ แล้วอย่างด้านซ้ายของผมเนี่ยนะฮะอันนี้คืออะไรล่ะครับสิบนายคือ
อันนี้ก็จะเป็นรายชื
ก็ดู ออนไลน์ชื่อ่
อผู้ที่ทำบุญสร้างวัดนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือมาจากไต้หวันเลยนะคะญาติโยมส่วนมากที่มาเนี่ยเขาก็จะมานั่งแล้วก็ถ่ายรูปตรงนี้นะคะเป็น
วิวดีมาก
background
ตรงนี้ที่สวยมากเลยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้เรา move ไปที่ เจ้าแม่กวนอิมดีกว่า
ค่ะ
นะฮะด้านข้างนี้เลยครับเชิญเลยฮะ แล้วก็ต้องบอกว่าข้างในนี้นะครับเป็นที่ประดิษฐานนะครับผมของ พระโพธิสัตว์ทั้ง4ปางอันนี้ครับมีความสำคัญแตกต่างกันยังไงเพราะเอาจริงๆแล้วคนไทยเนี่ยจะเข้าใจว่า
ค่ะ
พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมก็น่าจะองค์เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
หลวงพ่อเจ้าวาดพระเถระซินติ้งนะคะที่ท่านได้สร้างที่นี่เนี่ยท่านก็เล็งเห็นว่าคนไทยเนี่ยก็ส่วนมากก็นับถือพระโพธิสัตว์กวนอิมมากเช่นเดียวกัน
ครับ
นะคะแล้วก็คนส่วนมากเนี่ยที่จะมาขอพรเนี่ยหลักๆเนี่ย
อืม
ก็คือจะสี่ปางนี้เลย
ใช่
ก็คือองค์แรกก็คือองค์ปางประธานบุตรนะคะ
ครับ
องค์ที่สองก็องค์ปางประธานพร
ประธานพรเนี่ยก็จะเห็นบ่อย
ค่ะองค์ปางประธานพรเนี่ยก็คือจะเหมือนองค์ใหญ่เลย
ครับ
ปางประธานทรัพย์นะคะปางนี้มีคนมาไหว้บ่อยมากมาไหว้เยอะมาก
องค์นี้ ขอให้อยู่ทุกที่ครับขอให้อยู่กับทุกๆคนด้วยแล้วกันครับ
ค่ะ ปางนี้ก็จะปางสมความปรารถนานะคะสมปรารถนา
ถ้าไหว้ต้องไหว้ให้ครบทุกปาง <laughs> สักการะให้ครบทุกปางนะครับเดี๋ยวจะขาด
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับอย่างคนที่เข้ามาสักการะพระโพธิสัตว์นะฮะเขาเข้ามาขอพรเรื่องอะไรเป็นหลักๆครับ
ค่ะ คนส่วนมากก็มาขอองค์ปางประธานทรัพย์มากที่สุดค่ะ
ทรัพย์ <laughs> อืม
ถ้าเกิดเป็นคู่สามีภรรยาเขาแต่งงานไปนานแล้วยังไม่มีบุตรเขาก็มาขอบุตร
อืม ก่อนจะแยกจากกันนะครับซือฟู่ครับ ที่นี่นะครับเปิดปิดยังไงเวลาไหนมีวันหยุดไหมครับ
ที่นี่ไม่มีวันหยุดนะคะวันปกติวันอังคารถึงวันอาทิตย์ก็จะเปิด
ครับ ครับ
9 โมงเช้าปิด 5 โมงเย็นแต่ถ้าเกิดเป็นวันจันทร์เนี่ยก็จะเปิด
อ่า
10 โมงเช้าปิด 4 โมงเย็นค่ะที่นี่ก็มีสวดมนต์ประจำสัปดาห์นะคะทุกวันอาทิตย์เวลา
ฮะ ครับ
10 โมงเช้าจนถึงเที่ยงนะคะ
อ่า
แล้วก็วันพระจีน
ครับ
วันขึ้น 1 ค่ำขึ้น 15 ค่ำหรือว่า
อ๋อ
ชาวแต้จิ๋วจะรู้กันคือชิวอีกจับเหงาเนี่ยค่ะ
โอ
ก็จะมีสวดมนต์เช่นกันประมาณ
้
10 โมงครึ่งนะคะ
ครับ
เริ่มประมาณ 10 โมงครึ่งจนถึงเที่ยงค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับมีโอกาสเดี๋ยวแวะเวียนมาหาใหม่แล้วกันนะครับขอบคุณมากนะครับสักครู่ครับถ้าไม่ออกเดินทางก็ไม่รู้จริงๆนะครับว่ามีสถานที่ที่เรียบง่ายแล้วก็สงบอยู่ตรงนี้อยู่ด้วยนะใจกลางเมืองแบบนี้นะฮะยังไงฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับที่วัดโฝกวงซันนะครับ
ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะค่ะ ค่ะ
เตรียมตัวให้พร้อมกับมหกรรมความสนุกสุดยิ่งใหญ่ The First Ultimate Rally Tropical Paradise กระทบไหล่กับทีมพิธีกรรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก พักผ่อนระดับ 5 ดาวที่โรงแรม The Standard หัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อิ่มอร่อยกับซีฟู้ดแบบจัดเต็ม และปาร์ตี้ในค่ำคืนสุดพิเศษ ทั้งหมดนี้ในราคา 7,990 บาท 10-11 มิถุนายน 2516 อย่ารอช้าถ้าไม่อยากพลาดความสนุก สมัครและรับข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line @tfu1 หรือโทร 065-879-3936
นี่แอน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 
ท่านนิมิตฝันเห็นว่าเสด็จพ่อพระศิวะมาณที่แห่งนี้
ที่แห่งนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
นี่คือพระศิวะปางเต้น
ที่ท่านไร่รำเนี่ยเปรียบเสมือนการทำให้เกิดความสมดุล
ครับ
อันนี้ก็คือจะเป็น จำลองศิวลึง